ID ดองเพชรแนะนำ Zombie Rush นะครับ มีหลากหลายเกมนะครับ ทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise Bleach Brave Souls Dragon Ball Legends นะครับ Black Clover Solo Leveling นะครับ Dragon Ball โดคัง7บาปนะครับ หลากหลายมากมายนะ Zombie Rush นะครับ ซึ่งคุณสามารถนะครับพิมพ์ภาษาไทยหาใน Google ก็ขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ ดูนี่ครับ Zombie Rush ไทยๆก็ขึ้นเหมือนกันครับ อันแรกนะ กดเข้าไปครับ เป็นของ Zombie Rush นะครับ ID ดองเพชร Zombie Rush ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ควงครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมาแนะนำนะครับทีมของในโหมด PVP นะครับ ทีมของสายลูกศรนะครับ ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเล่นทีมของลูกศรนะ ค่อนข้างจะจัดมาแล้ว รู้สึกดีนะ รู้สึกดีนะครับ คือทีมนะครับจุดเด่นๆก็คือ debuff ที่โคตรเยอะ แล้วก็ป้องกันที่โคตรหนาครับ แต่จุดอ่อนคือโจมตี damage ทีมนี้น้อยถ้าหากไปเปรียบเทียบกับทีมพวกเหลืองใหม่ ทีมดาบ ทีมของแดงอะไรอย่างนี้ คือ damage จะน้อยกว่าแน่นอนนะครับ ทีมนี้จะเน้นเป็นถึกแล้วก็ debuff ซะมากกว่านะ ซึ่งเรื่อง damage นะครับ อาจจะต้องใส่เป็นไอ้เจ้าโรเจอร์คู่หน่วยขา 6 ดาว limited เอามาแทนหน่วยดาบก็ได้ น่าจะมี damage ที่ดีกว่านี้ แต่พอดีผมไม่มีเนาะก็เลยเล่นเป็นทีมแบบว่าเน้น debuff เน้นถึกไปเลยนะครับ ซึ่งทีมสายอย่างเงี้ยสายถึกอย่างเงี้ย ก็น่าจะเอาไปเก่งในหมวดของ 33 นะครับ เพราะ 33 นั้นถ้าหากเวลาหมด และฝั่งไหนมีตัวละครเหลือมากกว่ากัน ฝั่งนั้นก็ชนะไปนะครับ แต่ถ้าหากเป็น 1-1 เนี่ย เวลาหมดปุ๊บเราแพ้เลยนะ เพราะงั้นทีมนี้น่าจะเก่งในหมวดของ 33 ซะมากกว่านะครับ ทีมผมนะครับก็จะมีเป็นนามินะครับ นามิของ 6 ดาวธรรมดา 10 ปีนะครับ ซึ่งนามินะครับติดตัวก็คือ ลูกศรเพิ่มเลือด เพิ่มความเร็ว เพิ่มป้องกัน เวลาผ่านไป 60 วิ ไม้ตายตัวเองไวขึ้นได้ด้วยนะครับ skill ไม้ตายก็คือ ทีมเรานะครับระยะกว้างนะ จะมีการ buff โจมตี buff ป้องกัน 20 วิ ทีมเราสายลูกศร 2 ตัวนะ จะมีโอกาส 50% ที่จะติดเร่งขึ้นมาได้ แล้วก็จะมีการทำให้ไม้ตายเต็ม max ให้ด้วยนะครับ คือ 2 ตัว แน่นอนว่าทีมเราอ่ะ 2 ตัว จะไม้ตายเต็ม max อีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครเอามาพลิกเกมนะ อยู่ๆปุ๊บไม้ตายเต็ม max แล้วก็ปล่อย skill ได้เลย อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะดูแจ่มโคตรๆนะครับ แล้วก็เป็นลอนะครับลอของ 6 ดาว VS นะครับ หนวดดำ Limited ครับ ซึ่งรอติดตัวก็จะมีเป็นลูกศรเพิ่มเลือดเพิ่มความเร็วเพิ่มป้องกันศัตรูสายดาบนะครับถูกลดโจมตีลงไปแล้วก็รอนั้นสามารถตายเกิดได้1รอบเกิดมาใหม่เลือดอยู่ที่ 30% นะครับส่วน skill ไม้ตายก็คือ ทีมเราลูกศรนะครับมีการ buff โจมตีให้ 20 วิ ศัตรู 2 ตัวที่มีป้องกันสูงสุดถูกตัดเลือดลงไป 40% และทำ damage 5,000 นะครับ ศัตรูสายดาบนะครับจะมีโอกาส 80% ติดโซ่และติดปิดไม้ตาย 10 วินะเพราะงั้นถ้าเจอสายดาบนะครับล่อจะมี debuff ด้วยนะก็เป็นทั้ง damage เป็นทั้ง debuff ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นฮินะนะครับ ฮินะของ 5 ดาวของกาชา PVP นะครับ ฮินะก็จะมีเป็นลูกศรเพิ่มความเร็วเพิ่มเลือดตีกระเด็นนะครับส่วน skill ไม้ตายก็คือ ทีมเรานะครับ ศัตรูระยะกลางนะครับจะมีโอกาส 100% ติดโซ่ 7 วินะครับติดโซ่ไปเลยนะแบต 100% นะครับ 7 วิด้วยกันนะอันนี้ก็เป็น debuff ที่โคตรแจ่มเลยนะครับ แล้วก็มีทำ damage นะครับใส่ 1 ตัวนะครับที่มีเลือดเยอะที่สุดนะครับ damage อยู่ที่ 1.65 เท่าจำนวน 5 ครั้งด้วยกันนะครับ คือ damage ดูเหมือนไม่แรงนะแต่มัน 5 ครั้งไง มัน 5 ครั้งนี่มันโอ้โห damage รัวแล้วก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับฮินะนะครับ แล้วก็เป็นหน่วยดาบนะครับ
そういうことはこそこそやるんだよ。
หน่วยดาบ 6ดาวธรรมดานะครับ
この温室育ちが。
skill ติดตัวคือ สายลูกศรปืนนะครับเพิ่มเลือดเพิ่มโจมตีถ้าหากในทีมมีเป็นกราฟเป็นโคบี้เฮลเมโปหรือ
かわいいんだから。
X นะครับในทีมจะทำการเพิ่มป้องกันให้กับทีมทั้งหมดแล้วก็ตัวเองก็จะมีการเพิ่มเลือดและเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับเพราะงั้นทีมของ หน่วยดาบเนี่ยก็ต้องพยายามใส่เป็นกราฟหรือโคบี้หรือเฮลเมโปหรือ X ในทีมสักตัวหนึ่งด้วยนะครับ skill ไม้ตายก็คือ สายลูกศรปืนนะครับจะมีการ buff เกราะ shield ให้ 20 วิซึ่งได้แจ่มมากเลยนะเกราะ shield ทั้งหมดนะครับ 20 วิแล้วก็ศัตรู 3 ตัวนะครับที่มีโจมตีสูงสุดนะครับถูกลดโจมตีลงไปครึ่งหนึ่ง 15 วิศัตรู 3 ตัวที่มีป้องความเร็วสูงสุดโอกาส 80% ติดมึน 10 วิถ้าหากในทีมมีเป็นกราฟหรือโคบี้หรือเฮเบโปหรือ X ในทีม ศัตรู 3 ตัวนะครับที่มีเลือดน้อยสุดไอ้ทีมเรา 3 ตัวที่มีเลือดน้อยสุดจะมีการ buff เกราะ shield ให้อีก 20 วิด้วยกันนะครับ ก็เป็นสาย buff แล้วก็มี debuff ด้วยนะ แต่สำคัญก็คือว่าทีมต้องมีเป็นกราฟหรือโคบี้หรือเฮเมโปหรือ X ในทีม ซึ่งผมใส่เป็นโคบี้ร่างนี้มานะครับยังไม่ได้อัพเลย แต่มันก็ใส่มาเพื่อจะทำให้หน่วยดาบเนี่ยมีการกด skill ได้แบบ 100% นะครับ แล้วสุด เป็น ผู้ท่าแมงมุมนะครับ6ดาวใหม่นะครับ6ดาว limited ครับ ตัวนี้เป็นตัวละครใหม่เลยนะที่ทำให้ผมมาจัดทีมของสายลูกศรนะครับ แซนเทอร์นะครับ ตัวนี้ skill ก็คือ สีม่วงลูกศรนะครับ จะมีการเพิ่มของเลือด เพิ่มโจมตี เพิ่มป้องกัน ถ้าหากมีลูกศร 6 ตัวขึ้นไปในทีมนะครับ 6 ตัวก็เป็นข้อบนเนี่ยก็ 5 และข้างล่างอีก 2 ก็คือ 6 7 ตัวก็ครบนะครับ ลูกศรต้อง 6 ตัวขึ้นไปนะ ถ้าหาก 6 ตัวขึ้นไปนะครับ ก็จะมีการเพิ่มโจมตีทั้งหมดให้อีก แล้วก็ตัวเองเพิ่มเกราะชิลขึ้นมานะครับ เริ่มเกมมา 10 วิแรกนะครับ ตัวเองไม่ตายไวขึ้น แล้วก็สายของ แท็กของทหารเรือ แล้วก็พวกรัฐบาลโลกนะครับ ก็ทำให้เพิ่มโจมตีเพิ่มไปอีกนะ ซึ่งทหารเรือและก็รัฐบาลโลกก็จะเป็นตัวเขาเองฮินะหน่วยดาบ แล้วก็สโมเกอร์ก็เป็นทหารเรือด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วน skill ไม้ตายก็คือ ทีมเรานะครับระยะกว้างนะ จะมีการ buff ป้องกันเพิ่มขึ้น 30 วินะครับศัตรู 3 ตัวนะครับ โดน ปิดไม้ตาย 100% นะ 10 วินะครับ ถ้าหากมีสายของลูกศร 6 ตัวขึ้นไปในทีม ศัตรู 3 ตัวนะครับ ที่มีเลือดน้อยสุดถูก damage ไป 4 เท่านะครับ แล้วก็สายแท็กของทหารเรือแล้วก็พวกรัฐบาลโลกนะ จะมีการฮิวเลือดให้ 600 นะครับ 30 วิด้วยกันนะ ก็เป็นทีมของลูกศรแล้วก็มีเป็นแท็กของพวกทหารเรือนะครับ เพราะงั้นก็ขอปรับหน่อยโอเคอย่างนี้ดีกว่านะ ก็เป็นพวกทหารเรือใส่ไปจะมีการ buff เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ทีมก็ประมาณครับ ส่วนด้านล่างนั้นก็พยายามหาลูกศรใส่มานะ ซึ่งผมใส่เป็นสโมเกอร์เนี่ยเป็นทีมสีม่วงนะ แต่พอดีมันก็เป็นม่วงเหมือนกับหน่วยดาบ แล้วก็ม่วงเหมือนกับ พี่แซนเทอร์นะครับเพราะงั้นก็ใส่มาได้ แล้วก็เป็นลูกศรเหมือนกันนะ ส่วนเนโกะนี่ก็เป็นลูกศรเลยนะครับ ตัวนี้เป็น6ดาวไอ้5ดาว ของ PVP ใช่ครับ เป็นสายป้องกันนะ ก็มีเป็นลูกศรกระดาษจดนะครับ เพิ่มเลือดไม่ตายไวขึ้น อะไรอย่างนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็เป็นตัวเสริมขึ้นมานะ แต่หลักๆอ่ะคือด้านบนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าทีมนี้อย่าลืมใส่เป็นกราฟหรือเฮเมโปหรือโคบี้หรือ X ในทีมสักตัวหนึ่งนะ ใส่ตำแหน่งล่างสุดเลยก็ได้ครับ เพราะยังไงมันก็เอามาเล่นคู่กันไม่ได้ แต่คือใส่มาเพื่อทำให้ หน่วยดาบนั้นมีการ buff แบบ 100% นะครับโอเคป่ะดูการเล่นกันเลยครับว่าทีมนี้นั้นจะถึก debuff เยอะขนาดไหนครับป่ะลุยกันเลยครับ ผมมาสู้กับบอสสีฟ้าให้ดูก่อนนะซึ่งเราทีมผมเนี่ยไม่สามารถตีเขาตายได้ แต่เขาก็ตีผมไม่ตายเหมือนกัน <laughs> มาลุยกันเลยครับเอามาลองให้ดูก่อนว่าความถึกแล้วก็ debuff เนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปลงพวกอาร์อื่นๆเพิ่มเติมให้ดูนะครับโอเค มาดูก่อนครับมาเริ่มกันถึกแน่ๆทีมนี้ถึกโคตรๆเลยครับ buff เริ่มต้นนะครับก็จะมีป้องกัน26โจมตี16 19เห็นไหมป้องกันเยอะกว่าเลือด30 40ยังถึกเลยครับเลือดก็เยอะด้วยนะครับ ไม่ตาย ไม่ได้ไวมากนะไม่ตายถือว่าธรรมดานะครับความไวของไม่ตายธรรมดานะจะเป็นการเน้นถึกซะมากกว่าครับโอเคนี่นะมาเลยครับโซ่ครับ damage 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 นี่ครับดู ติดโซ่ไปเลย4ตัว รอครับติดโซ่อีกครับปิดไม่ตายอีกครับดู ปิดเข้าไปหน่วยดาบครับ buff เกราะ shield ลดพลังครึ่งหนึ่งติดมึนครับโอเคติดมึนไปอีก ศัตรูไม่ต้องขยับเลยครับ โอเคต่อไปพี่ซันเทอร์นะครับมา buff ป้องกันปิดไม่ตาย damage ไปครับโดนปิดไม่ตายอีก นามิดูนะของดีครับ เร่ง ดู ครับ <laughs> หน่วยดาบกับผู้ท่าแมงมุมครับไม่ตายเต็ม
足を引っ張ってやるぜ。
max อีกรอบหนึ่งครับเห็นไหมเพราะงั้นนามิเนี่ยโกงนะ ไม่นะครับอีกแล้วครับตีไม่ตายครับ damage ครับ คือแบบ <laughs> 2รอบติดๆนะครับนี่แหละครับคือความโกงของนามิตัวนี้ มันเร่งไม้ตายขึ้นมานะครับทำให้เต็ม max ไปเลยนะ ฮินะก็มีโซ่นะครับติดโซ่ไปอีกครับดูดิศัตรูไม่ต้องขยับครับ ครั้งนี้จะตีตายไหมเนี่ยน่าจะตายนะแต่เขาอ่ะตีเราไม่เข้าครับ attack เราอยู่ที่แค่10กว่านะ19 20อะไรอย่างนี้แต่ป้องกันน่ะของเราอ่ะ30 40นะครับเป็นทีมที่ถึกมากๆ หน่วยดาบครับมาเลยครับ buff เกราะ shield ลดพลังครึ่งหนึ่งครับติดหมื่นครับ เกราะ shield ก็โคตรหนาครับ <laughs> แถมมีการลดค่าพลังด้วยครับ ศัตรูตีแทบไม่เข้านะครับเลือดโคตรเยอะเลยครับฮินะอีกแล้วครับฮินะออกรัวมากนะครับแล้วก็ติดโซ่ตลอดนะครับดู ไม่โดนอันนี้ คือบางตัวนะจะมีการกันโซ่ด้วยนะครับเพราะงั้นก็จะไม่โดนนะ แต่ทีมเราอ่ะก็เน้นถึก <laughs> ดูสิเวลาจะหมดเลยครับ เรายังตีไม่ตายเลยครับ แต่เราก็เลือดไม่ลดเลยนะ ถูก delay ไม่ตายครับ น่าจะเวลาหมดก่อนนะครับ เห็นไหม เวลาหมดก่อนแต่เราก็ไม่ตาย เขาก็ไม่ตาย เพราะงั้นโดยรวมเนี่ยเป็นทีมที่ เอาไปลง 3-3 เนี่ยดูดีนะ เพราะ 3-3 เนี่ยเวลาหมด เราเหลือเยอะกว่าเราชนะนะครับ อีก1วิหมดเวลาครับ นี่ครับเห็นไหม หมดเวลาก่อนทุกทีครับ เพราะเรานั้น damage ไม่ค่อยมี แต่ทีมเรานั้นแม่งโคตรถึก แล้วก็โคตร debuff โคตรๆเลยครับ ต่อไปนะครับสู้กับคนนะ พอดีผมหาคนที่เขาใช้ทีมอื่นไม่เจอนะครับ พอดีผมอันดับมันเยอะเกินไปก็เลยเจอทีมแบบ ไม่ค่อยจะเก่งครับ โอเค แต่ให้ดูแล้วกันนะครับว่าสู้กับคนนะครับ อันนี้จะเป็นทีมของเหลืองนะครับ vs ทีมเหลืองครับ มาดูกัน อันนี้เราน่าจะฆ่าได้แหละ เพราะเมื่อกี้นี้สีฟ้าของบอทเนี่ยมันป้องกันมันสูงเหมือนกัน เพราะงั้นป้องกันเราก็เลยตีไม่ค่อยเข้า เพราะเรามี damage น้อย แต่ทีมนี้ damage ก็มีแต่ป้องกันเขาไม่ได้เยอะนะครับ โอเค มาลุยกัน ก็เหมือนเดิมครับ ทีมเราไม้ตายไม่ได้ไวหรอก แต่เราถึกและเรา debuff โคตรเยอะ ตัวแรกที่ไม้ตายเต็มก็จะเป็นฮินะและก็หน่วยดาบนะครับ เนี่ยเต็มแล้ว ต่อไปเป็นลอ เป็นนามิ เป็นซันเทอร์นะครับ เจอโซ่ damage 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 อีก โซ่1ตัวครับสมูทตี้ครับ หน่วยดาบครับ buff เกราะชิวลดพลังครึ่งหนึ่งครับ ติดมึนหัวนะครับ เอาเดี๋ยวนี้กะมึนหัว <laughs> กูซานก็มึนหัวนะครับ นามิมาเลยครับ นามิ เร่งไม่ตายครับ หน่วยดาบฮินะติดครับ โอ้โห ไม่แต่เต็ม max กันหมดเลยครับ ติดโซ่อีก ไม่ต้องขยับครับ ติดโซ่ไปอีก เพราะฮินะเนี่ยติดโซ่ 100% นะครับ แล้วก็รอครับ damage ตูมไปครับ ติดโซ่ติดปิดไม่ตายอีกครับ โอ้โห ไม่ต้องขยับ เอาหน่วยดาบอีกครับ หน่วยดาบมาติดมึนอีกครับ ติดมึนติดโซ่ ติดปิดไม่ตาย ติดเข้าไปครับ ไม่ต้องขยับกันเลยครับ damage มาก็ไม่ค่อยเข้า เพราะเราค่อนข้างจะถึกครับ มาเลยครับ แมงมุมครับ ปิดไม่ตาย damage ไปครับ โอเค ก็ยังตายอยู่นะ แต่ยังไงครับ ก็รู้สึกว่าช้า ถ้าหากเป็นทีมสายอื่นนะ สู้กับศัตรูประมาณนี้ น่าจะจบได้ประมาณใน 20 วิแรกแล้ว แต่นี่คือผ่านมา แล้วนะครับ ผ่านมาแล้วก็ยังไม่จบอีก เหลือเวลาอยู่ที่ 35 วินะครับ ก็ยังไม่จบนะครับ เห็นไหม damage ทีมนี้มันน้อยจริงๆ น้อยจริง <laughs> ไม่ได้พูดเล่นเลย น้อยจริง แต่มันมีข้อดีคือมันถึก แล้วก็ debuff เนี่ย โอ้โห เยอะมากๆ โอเค ตายเลยครับ ก็จบเวลาเหลืออีก 30 วินะครับ ก็ถือว่าช้านะ ถ้าหากเอามาเปรียบเทียบกับทีมอื่นๆนะครับ โอเค ต่อไปไปลงในโหมดของ PVP Assault กันนะครับ มาครับ PVP ของ Assault Rumble นะครับซึ่งหนวดขาวเนี่ยมันแพ้ทางของสายลูกศรนะเพราะงั้นก็เลยเอา ลูกศรไปตีเลยครับมาดูกัน ว่าจะมี damage สู้กันยังไงครับอันนี้เป็นบอสเวล1ครับน่าจะแป๊บเดียวน่าจะจบแล้วแหละหรือเปล่าไม่รู้สิเพราะทีมเรา damage ไม่มี <laughs> ทีมเราก็ damage น้อยหน่อยนะครับโอเคมาลุยกันเลยครับ น่าจบไวมั้ง ทีมก็ประมาณนี้เนาะเป็นทีมของลูกศรใหม่ของผมนะครับก็ถ้าหากคุณต้องการจะมี damage เพิ่มกว่านี้ก็แนะนำเอาไอ้เจ้าหนวดขาวโรเจอร์เนี่ยเอามาใส่เพิ่มนะ ก็จะมี damage มากขึ้นแต่พอดีผมไม่มีครับผมก็เลยต้องเล่นทีมประมาณนี้เลยเป็นทีมที่เน้นถึก เดี๋ยว PVP 33 รอบนี้มาผมจะเล่นให้ดูนะว่าทีมเนี้ย ใน 33 อ่ะมันเก่ง มากหรือน้อยขนาดไหนนะแต่คิดว่าเก่งเพราะมันถึก <laughs> น่าจะโดนตีไม่ตายแล้วก็ยืนแบบ จนเวลาหมดนะเดี๋ยวมาดูกันครับตอนช่วงของ33มานะวันนี้คือยังไม่มาครับวันนี้มาโชว์ทีมให้ดูกันก่อนนะครับ สันเชิญครับปิดไม่ตาย damage ไปครับโอ้จบแล้วครับ ก็เป็นบอสเวล1เนาะมันก็จะไวอย่างนี้แหละ โอเคตู้ไปครับทีมก็ประมาณนี้ครับทีมของลูกศรใหม่นะครับก็ถ้าใครมีก็ไปลองจัดกันได้เนาะก็เป็นทีมใหม่ๆนะครับจะได้แบบว่าไม่เบื่อทีมเดิมๆเนาะเป็นทีมใหม่ๆของเจ้าผู้เฒ่าแมงมุมนะครับสันเฉินนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนะสวัสดีครับ